สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่หน้าร้านล้านศรีฟ้านะคะ ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะ แทนมาที่มวกเหล็กทีไรก็จะแวะมาทานประจำนะคะ ตอนนี้เขามีต่อเติมทำร้านคาเฟ่อยู่ด้านข้างนะคะ เมนูเด็ดของเขาเดี๋ยวจะพาไปชิมค่ะ นี่ ในร้านนะคะมีขนมแล้วก็เบเกอรี่มากมายเลยค่ะ หลายเมนูก็อร่อยนะ อย่างเค้กไต้หวัน ทานทานมาแล้ว ก็มีพวกพายแล้วก็ขนมปังนะคะ นี่โอ้เดี๋ยวอันนี้ต้องซื้อไป อร่อยอร่อย แล้วก็มีพวกโยเกิร์ต นี่ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนที่สั่งมานะคะก็คือ signature ทั้งหมด สาม จานเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมไล่มาจากที่ข้าวผัดน้ำพริกนรกก่อนเลยค่ะ แต่ว่าเมนูนี้แทนยังไม่เคยทานเลยนะคะ แต่เขาบอกว่า top สิบ ค่ะ ขายดี ขอดมหน่อยสิ อืม หอม ถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็เมนูนี้อาจจะไม่โอเคนะเออเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนว่าเผื่อเผื่อไม่เผ็ดเผื่อคนที่ทานเผ็ดไม่ได้ทานได้นะคะ ไม่เผ็ดนะทุกคน คนทานเผ็ดไม่ได้ก็ทานได้นะคะ อืมอืมอุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ตอนแรกเหมือนไม่เผ็ด พอชิมมานิดนึงเหมือนพอติดปลายลิ้นอ่ะมันออกเผ็ดนิดๆนะคะ แล้วก็นี่เนื้อทอด เนื้อทอดติดมัน อืม อืม น้ำมาละ เชิญค่ะ อืม นี่ทุกคน อันนี้คือ signature ของที่นี่เลยนะ นี่ค่ะ เป็นชาเย็นใช่ไหมชาเย็น ชาไทยไม่ใช่ชาเย็น นี่เป็นชาไทย นี่นะคะ signature ของที่นี่นะคะ เป็นชาไทยน้ำตาลไหม้เนี่ย จุดเด่นของเขาคือตรงนี้ที่เป็นน้ำตาลไหม้เขาจะไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ก็คือว่าจะใช้น้ำตาลไหม้เนี่ยเพิ่มรสชาติความหวานให้กับตัวน้ำแก้วนี้ ส่วนอันนี้เป็นกาแฟน้ำตาลไหม้เช่นกัน คือน้ำตาลไหม้กลิ่นมันจะหอมๆ จากที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆ เราไม่ต้องไปนั่งคาเฟ่ก็ได้ คือสั่งมาทานที่นี่ได้เลย texture ของ กาแฟน้ำตาลไหม้นะคะ นี่ ลักษณะของน้ำตาลไหม้จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนกันค่ะ ที่เป็นชาไทยก็เป็นน้ำตาลไหม้แบบนี้ เราสามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ ถ้าซื้อกลับบ้านเนี่ยก็เขาจะแยกตัวน้ำตาลไหม้ให้ เมื่อกี้ลองชิมแล้ว ชาไทยจะมีไซรัปนิดนึงนะคะ ส่วนกาแฟเนี่ยจะไม่มีไม่ใส่ไซรัป ก็คือจะใช้น้ำตาลไหม้แทนความหวานอย่างเดียว เราก็ต้องเอาน้ำตาลเนี่ย ลงไปข้างล่าง เพื่อจะได้หวานหวาน น้ำตาลไหม้ อืม อืม ทุกคน คือมันหอมน้ำตาลไหม้มากเลย ปกติเนี่ย พวกเครื่องดื่มเนี่ย เขาจะใส่พวก ไซรัปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านนี้ฉันเชื่อว่าเขาไม่น่าจะใส่ น่าจะใช้น้ำตาลไหม้แทน เพิ่มความหวาน แล้วก็เป็นไข่มุกลูกเล็กๆ โอเค เมนูที่สองนะคะ อืม สปาเกตตี้เบคอน นี่ เดี๋ยวเรามาชิมซิว่ารสชาติสปาเกตตี้ที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ อืม อืม เผ็ด มีพริกแห้งด้วย สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะ อืม เขาบอกว่า คนทานเผ็ดไม่ได้ สองจานนี้นี่ ต้องเปลี่ยนเมนูใหม่นะคะ แต่ว่าแทนชอบ ถ้าใครชอบทานเผ็ดเนี่ย อันเนี้ยโดยเฉพาะอันเนี้ยอร่อยมาก อืม แต่ว่าอันเนี้ย เด็กทานได้แน่นอน อืม เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หมูค่ะ อู้ กินยากอยู่นะเนี่ย แต่เขาให้มีดมาเนี่ยคือช่วยให้เราได้หั่นกินง่ายขึ้น นี่ เดี๋ยวจะไม่เห็นด้านใน นี่ค่ะ ข้างในโหเป็นชีสเยิ้มๆเลยอะ เห็นใช่ปะ โอเค ชีสฉ่ำๆ อืม อืม อ๋อ น้ำสลัดก็จะออกหวานๆนะคะ กินแล้วก็ตัดกันมากเลยก็เราก็ใส่เป็นซอสพริกเพิ่มความเผ็ดนิดนึง ทานทานหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวขอสรุปนิดนึง อาหารที่ร้านนี้นะคะ จริงๆแล้วเขามีเมนูหลากหลายมาก แต่ว่าแทนเลือกมา ตัวอย่างแค่สามจาน ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็ search Google Map เลยค่ะ ว่าล้านศรีฟ้า แป๊บเดียวค่ะ อยู่ไม่ไกลจากตลาดมวกเหล็กนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แทนแนะนำ อย่างเมื่อกี้ที่แทนพาไปชมนะคะ ก็คือร้านเนี้ยเขาจะมีชื่อในเรื่องเบเกอรี่เช่นกัน แต่ว่า นี่มาทุกครั้งแทนต้องสั่งกลับบ้าน แล้ววันนี้เห็นไหมคะ สั่งเพียบเลย เอาเป็นของฝากแล้วก็เอาไปทานเองด้วย คือคองแคลงกรอบค่ะ ร้านนี้เขาทำเองนะคะ ไม่ได้รับมาจากที่อื่น เนี่ยจะเห็นเลยว่า นี่น่ากินไหมล่ะ พริกไทย แล้วก็จะมีน้ำตาลแบบเคลือบทุกอัน ถ้าใครชอบทานคองแคลงต้องไม่พลาดนะคะ ที่ล้านศรีฟ้า ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า อาหารรสชาติของอาหารที่นี่นะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ได้ชอบ แต่สำหรับแทน แทนชอบแล้วก็ให้ผ่านค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะ แทนจะพาไปชอบไปชิมเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากติดตามเนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TannieGo ด้วยนะคะ T A N N I E G O TannieGo ไม่มีเว้นวรรคค่ะ ครั้งนี้ขอไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย